เบิ่งพี่อุ้ม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ
โอ้
ทุกคนเรามาป่าที่สามแล้ว
นี่
เฮ็ดหยัง
เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับมันบ่แม่น
ฮะ
เฮ็ดอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
บ่แม่นเฮ็ดกิน
เขาว่าเฮ็ดหนังงู
นี่นี่นี่ นี่
อันนี้เขาเรียกเฮ็ดหนังงู
บ่พี่แหม
ตีล่ะ
นี่
อ๋ออยู่พี่อุ้ม
จังเลยบ่เคยกินเขาจะ
มาถ่ายรูปพี่อุ้มเนี่ย
เนี่ยเฮ็ดหนังงู
โอ้ย
เฮ็ดหนังงูเนี่ย
กินได้สบ
ใครสิกล้ากิน พี่เนี่ยเห็นบ่นี่เฮ็ดหนังงูนี่ อีลายมันคืองูนี่ ปีนขึ้นเขาละ ปีนไป โอ้ย ป่า พึ่งอะไร พึ่งอะไรนี่ฉันเจอแล้วอู้ อู้หู มาเม่มาเม่ อู้ยคืองามแท้ เนี่ยมันกำลังเกิดโอ้ยได้สองดอกพี่น้อง โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อาแคท นี่
เย็นยังวะ
นี่ทุกคน สองดอก
อืม
เอา ขึ้นมาข้างบนแล้วนะทุกคนดู นี่ขึ้นเขาแล้วเนี่ย เห็ดอันนี้มันไม่น่าจะอยู่ตามเขาแล้ว มันจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลงไปดูเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ทุกคน เนี่ยมันจะชอบอยู่ นี่มันจะชอบอยู่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวดูสิส่องดู โอ๊ย โอ๊ย ได้สองดอกก็เลยไม่เจออีกเลย เห็ดมันอยู่เลาะทางมันบกขึ้นมาขนาดนี้แล้ว พามาปีนแต่เขา เฮ้ย พี่น้อง มันอย่างว่าเฮหา <laughs> อย่าง
อันเหลืองบ่
โอ้เห็ดอันนั้น
เหลือง
เห็ดซุปิโลหาหมูมาดู
แม่นบ่
เออ
นี่บ่สุพิโล
บ่แมนบ่แมน แมนละ อันนี้ตรงที่เขามาเดินกันเฉยๆ น่ามีเห็ดมีเห็ดเลย โอ้ยยางอัน ฮะ เขาว่าอย่างอุ้ยเขาเขาเล่นในนี่นะเนี่ยเดี๋ยวเขาเจิดจานใส่หัวเจ้าเด้อน่ะ นั่นน่ะตรงข้างเจ้านั่นน่ะข้างหน้าเจ้าน่ะ
มันเป็นต้นไม้ขวางอยู่ยาย มันบ่เจอมันหาเราดอก
นั่นไงตรงที่ไอ้เปิ้ลน่ะ เห็นไหมเนี่ยไปรัดหน้าเขาทำไมออกมา เขาเล่นพีชบอก โอ้ย เม็ดหลาย เออ สองนะ
เนี่ยย่างออกกำลังกายอยู่
เก็บอะไร อยู่อันข้างทางยังสิพอหาได้มาทางนี้ยังไม่เห็นสักดอกเลย อะไรล่ะแคท ก้มเก็บตลอดเลย โอ้ยจะเก็บอย่างป่ากว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่มีเห็ดสักดอก สองป่าสามป่าแล้วยังไม่พอแกงเลย เฮ้ยบ่เป็นตา เขาไปหาใส่คืออันอู้เจอแล้วเจอแล้วโอ้โตแคทมาเบิ่งแม่แคท
อะไรคะ
นี่
โอ้ย
อุ้ย
แต่เอ็นดูแท้มา
เนี่ยเอ็นดูบ่เนี่ยมาตั้งโอ้ย
เออ
โอ้ โอ้ยอ่ะ นี่เห็นบ่จมมันถึง
ยังหนุ่มอยู่เลย
จมถึงจะได้
เออ
แต่แต่เฮ็ดดู จมเอาจมเอา หมูเราอยู่ใส่ฮะ
หาหมูทำไมปะ
หาพวก
หาเพื่อน
เออได้แบบนี้สักหาหกดอกเขาก็พอแล้ว ขอบคุณนะคะ ต้นไม้
หาหกดอกหลายดอก
ได้สักหาหกดอกแบบนี้แหม พี่น้องเฮ็ดหยังตุปูติปีเนี่ยคือตาสะอ่อนแท้ นี่นี่ กินได้บ่ เบิ่งแน่ ลูกกาป่าหนึ่งนะทุกคน
ปลาโป่งมองหาได้
เข้ามาอีกป่าหนึ่ง
แยกแยกไปทางไหนก็ได้ไม่ยาก
สามป่าสี่ป่ายังบ่พอแกงนะโอ้หงึดหลาย เขาไปหาซ้ายเขาคือได้หลายแท้ อุ้ยเอาแม่ปะ โอ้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 เนี่ยมันสิออกอยู่แบบนี้แหละ โอ้ยขาแน่นขาแน่นโอ้ อัน เอาแต่ เอาแต่ขามันบ่ ได้แต่เฮ็ดเถ่าทุกคน เดี๋ยวดูซิมีลูกไหม โอ้มีลูกมันมีลูกด้วยโอ้ย โอโบแมน
ขาไล่มันมานี่
แม่นล่ะเนาะ
เนี่ยมันบอกมันไม่ได้แก่ดิค่ะขามันยัง
เห็ดพึ่งหวาน
อันนั้นดิ
เอา
ข้างหลังดิ
ใส่
อ่ะไม่ยังอ่ะ
โอ้
อืม
โบแมน โอ้ยอันนี้มันมันกินบ่ได้
ฮะ บ่
อยากแล้วบ่เคยกิน
เอาพี่อุ้มมันกินบ่ได้แมันบ่ พี่อุ้มว่าเถอะนี่คือกันบ่
มันคนละแบบ
บ่พี่อุ้ม
มันสีส้มเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
ไปส้มไปส้มโอ้เห็ดเห็ดตายนั่นน่ะ
เอาดูสิ
ใส่
เอาเอา เอาลงมา
เอา
เอาแม่พี่อุ้มมา
โอ้
ไป
พี่น้อง
ดึงมาให้ค่อย
บ่ได้ตัวบ่ได้
โอ้มีลูกน้อยมันน้ำนี่
ไม่ได้ตัว
อืม
เออเดี๋ยว
คุณน่ะพี่อุ้มไม่อย่างเนี้ย
ใส่ โอ้
พี่แพ้
เอาเอา
แม่นบ่พี่อุ้ม
แมนแมน
ว้า
เนี่ย
นี่
โอ้ยนี่มันไอ้นี่
ฮะ ฮะ
โอ้นี่นะกินได้โอ
เออ้
นั่นสองสอง
อืม
โอ้นี่สวย
เออ
สามแคท
เออนั่นล่ะเอา
เฮ็ดผึ่ง เอ้ยนี่ถึงเนาะ อุ้ยคอหักโยนไป
เออมันต้ม
ตัวมันก็อยู่แล้วนะ
อืม อืม เออ
แคท
เออ
ไอ้แคท
เอาบ่
โอ้
เอา
โอ้ พี่น้อง
เออ
งามแท้ ขออยากได้แบบนี้
เราเห็นอันฉัน เราเห็นเธอแท็กฉันแล้วล่ะเคยว่าถากอันแป๊บนึงใส่ดินว่า นี่สิสั่งให้ดอก
อยู่ใส่อยู่นะเธอน่ะบอก
สั่ง <laughs> กระต๊อบน้อย
โอ้
เสร็จแล้วก็สิไปวัดอยู่แถวนั้นละเอาฉันแล้วว่าแล้วก็หมู่สนิทเราบอกว่าเออเออถ้าเธออันอันสร้างกระต๊อบน้อยฉันก็สิไปสร้างกระต๊อบน้อยอยู่แถวนั้นคือกันเพราะว่าพี่ฉันก็มีอยู่แถวนั้น
เออ อยู่เป็นหมู่กัน
เออ นั่นล่ะ เขาไปมู่กันตั้งแต่ใดแล้ว
เนี่ยข้างทางแบบนี้มันชอบมีเนี่ย ถ้าข้างทางแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันชอบออก
ที่สอบคนที่ที่ปีตะปะเอาพวกเขาก็ได้หลายแล้วเด้นี่
อืม พอกินแล้วเนี่ย
เออกลับแล้วพอ
หมวกบักใหญ่หนึงพุ่นน่ะ
กลับ
บ่ต้องไปอีกป่าหรอกเนาะ
อุ้ยนี่เนี่ยดอกนั่นน่ะอยู่พู
บ่บ่
บอกพอแล้ว
ไหนไหนพี่อุ้มเอา
มันอันนี้ยังเลย มันเถ่าโอ้มันเถ่าแล้ว
สายตา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สายตาทั้งคู่ต้องมองมา เออก็บอกมาดู ตัวอย่างนี้
หาเห็ดเด้อพี่น้อง พอแกงแล้วพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วเด้อบัดนี้ พอกินพออยาก บ่ได้หาคำหาขายดอกพี่น้องเอ้ยบ่รู้จักป่าเห็ดคือเขา มาหาเลาะแถวบ้านนี่ละ ได้ปลาละดอกสองดอก พอได้กินได้อยาก โน่นสองสาว ได้หลายดอกอยู่เด้ เราก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน เฮ็ดกับพ่อกินนี่ผลงานวันนี้ โอ้โห คนนั้นยิ่งนักอีหยังวะ เออ เก็บมาใส่อันเดียวกัน ทุกคนได้แค่นี้แหละพอแกงวันนี้
โอ้เยอะแล้วต้มต้มออกกระไรแล้วนี่
เราจะเอาไปเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด
แล้วก็ต้ม
แล้วก็ต้ม โอเค ทุกคนเราก็ได้แค่นี้แหละนะคะ เห็ด